สวัสดีครับทุกคนวันนี้บักหลาสิมาเฮ็ดอึ่งนะครับ
อึ่งนี่ล้างน้ำเกลือสี่หารอบแล้วนะครับทุกคน อันนี้กะกำลังหมักเกลือกับผงชูรสนะครับ
อึ่งอ่างแดดเดียวครับ นี่ครับตัวอ้วนสุดครับ
จัดสรรเลี้ยงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ตากไปก็นับตัวไปครับ นับว่ามันมีจักตัวน่ะนะ ตากเสร็จกะล้างกะละมังไว้ให้เรียบร้อยครับ
มาครับมื้อนี้บักหลามาทอดอึ่งครับ อึ่งแดดเดียวครับ
หยิบใส่ย่างตั้งอกตั้งใจครับ ห้ามกระโดดออกจากกระทะนะอึ่งนะ นอนอยู่ในนี่ดีๆนะ ทอดไปก็ย่านน้ำมันไปครับ แต่อยากเฮ็ดเองครับ <laughs>
ทอดไปสองกระทะแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบักหลาฝากแป๊บนึงนะครับบักหลาขออนุญาตไปเงียวก่อนครับอย่าลืมมึงให้ด้วยนะครับทุกคน
คนทุกคน ทุกคนอย่าลืมมึงนะครับ ทุกคนทุกคนควันขึ้นแล้วครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับป้าดไม่เบิดแล้วครับทุกคนคือพวกมึงตายแล้วตายแล้วจะกินได้บ่ เช้าพนาจิตอึ้งครับทุกคน อันไหนก็ไม่ได้แล้วครับยังเหลือกินได้อยู่ครับ มาครับมากินทอดอึ่งน้ำกันครับ ทุกคนมึงครับ อืม โคตรแซ่บครับ โอ้ทุกคน อืม โคตร โคตรแซ่บครับทุกคน มึงใครครับ
ไข่อึ่งโคตรมันโคตรแซ่บครับแซ่บอีหลีครับทุกคน
สงสัยตัวเดียวกับที่อิ่มหรอกครับตัวใหญ่ครับใหญ่ครับ อึ่งยี่ห้อนี่มันตัวใหญ่อีหลีนะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากกินคือบอกล่ะก็ไปจับเอานะครับน้ำปลาน้ำนาครับ น้ำขางช้างงูนั่นนะครับยามฝนตกครับ มันเศร้าไหมฝนตกลิ้นนิดนึงอึ้งห้องแม่อยู่บ้านได้ไหมทุกคน อันเนี้ยตัวแม่มันว่าแม่ที่มันตัวท้องเนี่ยขนาดเนี่ย
แม่น
แต่ว่าทอดแซ่บก็ต้มนะครับ เบิดไปสองตัวเอฟเอฟหรอครับอิ่มครับผู้ไหวถ้ากินอีกนี่สงสัยสิเมาไข่อึ้งหรอครับ ตั้งแต่กะแค่นี้นะครับทุกคน สวัสดีครับบ๊ายบายตุ๊กตุ๊ก